โอเคครับทุกคนนะครับผมก็ขอกลับสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะ ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำชาเลวิต้านะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีของผมนะครับ ผมจะมาทำคลิปรีวิวบ้านตัวเองกันนะครับทุกคนเนาะเริ่มจากรูปหน้าบ้านก่อนเลยนะไป มานะมา มานะ รูปรูปหน้าบ้านก่อนเลยเนาะ นี่นะสภาพบ้านของผมเอง นี่นะก็คือบ้านของพี่นะฮะ พี่อยู่อยู่ที่นี่นั่นแหละนะ แต่ก็นะนะฮะ ก็ พี่ก็ นี่นะ มีรถอะไรเรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวพ่อผมนะจะเข้ามาจอดตรงนี้นะ นะดูก่อนเนาะ ไปนะรูปต่อไปกัน ต่อไปนะครับผมรูปของด้านในบ้านเนาะ นะ โอเคฮะทุกคน เอ้ยทุกคน เห็นเห็นอะไรไหมครับ นั่นแหละครับหลังบ้านนะเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านกันเนาะไป โอเคครับทุกคนอ่านี่อ่าคือหลังบ้านของบ้านพี่เนาะ นี่ก็คือห้องน้ำ ส่วนนี่ห้องส้วม โอเคฮะทุกคนนะ ก็นี่นะต้นต้นไม้เนาะที่พ่อพี่ปลูกเอาไว้นะ อ่านี่นี่นะนี่ นี่นะก็คือน้องของกับผมเองแหละนะโอเคฮะ
หนึ่งสองสามแช่ กลายเป็นได้เหมือนกันนะ
โอเคฮะทุกคน นี่นะก็คือรูปบ้านผมเองเนาะ รูปบ้านนี้กับผมนะได้อันดับแรกเลยเนาะ นะทุกคนนะฮะโอเคฮะเป็นไงฮะ เอ๊ะ โอเคฮะทุกคนนะ ก็โอเค นะทุกคนได้แล้วเนาะ โอเคฮะก็เป็นไงครับ